สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำการซื้อเหรียญต่างๆ ผ่านแอป Binance ไทย และโอนถอนไปยังกระเป๋า Metamask ซึ่งการซื้อเหรียญทุกเหรียญจะมีขั้นตอนที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น USDT BNB หรือเหรียญอื่นๆ ก็ทำขั้นตอนเดียวกันนี้ครับ ไปดูขั้นตอนกันได้เลยครับ เมื่อเราเติมเงินเข้ามาที่แอป Binance ไทยแล้ว หรือถ้าใครยังไม่เติมเงินเข้าแอป สามารถดูวิธีได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อเราจะซื้อเหรียญเราก็กดปุ่มซื้อขายตรงนี้ได้เลยครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าซื้อขาย จากนั้นให้เราไปเลือกสกุลของเหรียญที่เราจะซื้อครับ ด้านบนตรงนี้ จากนั้นก็เลือกสกุลเงินที่เราจะแลก ถ้าหาไม่เจอก็ให้พิมพ์ค้นหาสกุลเงินตรงนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะซื้อเหรียญ USDT และเราก็จะใช้เงินบาทแลกครับ เราก็เลือก USDT คือเหรียญที่เราจะได้โดยใช้ ที เอช บี เป็นตัวย่อของเงินบาทแลกมาครับ พอเลือกแล้วคู่เงินก็จะแสดงตรงนี้แสดงว่าหน้านี้พร้อมที่จะแลก USDT กับเงินบาทแล้วครับ แล้วให้เราเลือกตรงนี้ครับ จะมีตัวเลือกขึ้นมา สาม ตัวเลือกคือ Limit Market แล้วก็ Stop Limit ตัว Limit กับ Stop Limit จะใช้สำหรับนักเทรดที่มีการตั้งราคาล่วงหน้า เพื่อเข้าซื้อในราคาที่กำหนดครับ แต่เราต้องการซื้อตอนนี้เลย ก็ให้เลือกที่ Market ได้เลยครับ จะมีการซื้อ สอง แบบนะครับ คือซื้อตามจำนวน หมายถึงซื้อจำนวนตามสกุลเงินด้านหน้าครับ ว่าต้องการซื้อ USDT กี่เหรียญ และอีกตัวคือการซื้อตามมูลค่ารายการ เป็นการซื้อตามมูลค่าเงินด้านหลังนะครับ คือเราจะซื้อกี่บาทก็ใส่มูลค่าลงไปตรงนี้ หรือจะลากตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะลงทุนเงินบาททั้งหมดที่เรามีครับ แต่ตัวอย่างนี้ผมจะซื้อตามจำนวนสกุลเงินด้านหน้า USDT สิบ เหรียญครับ ก็ใส่ตัวเลขลงไปได้เลย แล้วก็กดซื้อได้เลย เรียบร้อยครับ ซื้อสำเร็จแล้วครับ ง่ายมากๆ เราก็ไปดูที่เมนูกระเป๋าเงินครับว่ามีเหรียญเพิ่มเข้ามาไหม ก็ได้รับเหรียญเพิ่มเข้ามาแล้วครับ แต่จะได้มาไม่เต็มนะครับ เพราะหักค่าธรรมเนียมนิดหน่อยในการดำเนินการครับ ถ้าหากเราต้องการซื้อเหรียญอื่นๆ ก็ทำขั้นตอนเดียวกันเลยครับ เราก็แค่เปลี่ยนสกุลเงินที่เราจะซื้อ เมื่อเราจะซื้อเหรียญ BNB ก็เลือกที่ BNB กับ ที เอช บี แบบนี้ครับ แล้วก็ทำการเลือก Market ใส่จำนวนแล้วก็กดซื้อได้เลย ต่อไปผมจะแนะนำการโอนเหรียญจาก Binance ไทยไปยังกระเป๋า Metamask นะครับ ทุกเหรียญก็จะใช้ขั้นตอนในการโอนเดียวกันนะครับ ไปดูขั้นตอนการโอนกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่กระเป๋า Metamask ก่อน เพื่อดูข้อมูลของกระเป๋า Metamask ของเราครับ เราจะเข้ามาที่หน้านี้ ถ้าใครไม่ขึ้นหน้าต่างกระเป๋าแบบนี้ ก็ให้กดรูปกระเป๋าเงินตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เรากดที่ปุ่มมุมซ้ายบนตรงนี้เพื่อดู network ของเรา ก็จะเห็นชื่อ network นะครับ network ที่ผมใช้คือ BNB Smart Chain ครับสำหรับใครที่จะซื้อ เอ็น เอฟ ที ของ MetFi ก็ให้เลือก BNB Smart Chain ตามผมได้เลยเพราะ MetFi รันอยู่บน Binance Smart Chain ครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่หน้ากระเป๋าด้านบนตรงนี้ เราจะเห็นตัวเลขเป็นรหัสแบบนี้ครับ ให้เรากดคัดลอกเลขกระเป๋าเป็นไอคอนด้านข้างรหัสกระเป๋านี้นะครับ เมื่อคัดลอกแล้วให้เรากลับมาที่แอป Binance ไทยครับ กดคำว่าถอน จากนั้นเลือกสกุลเงินที่เราจะถอนไปยัง Metamask ตอนนี้ผมจะเลือกถอน USDT นะครับ ในช่องที่อยู่ให้เรากดค้างเพื่อวางรหัสกระเป๋าที่เราคัดลอกไว้ได้เลยครับ ในช่อง Network ให้เราเลือก Network ของกระเป๋าเรา ของผมเลือกเป็น BNB บี อี พี ยี่สิบ ครับ ในช่องจำนวนระบบก็จะแจ้งว่าขั้นต่ำในการถอนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแต่ละเหรียญก็จะมีขั้นต่ำที่ไม่เท่ากัน ให้เราใส่ตัวเลขที่จะถอนได้เลยครับ หรือจะกด Max เพื่อถอนทั้งหมดที่มีก็ได้ จากนั้นก็กดถอนครับ ตรวจสอบทุกอย่างถูกต้องอีกครั้ง เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ ตรงนี้ระบบจะกดส่งรหัสยืนยันไปทางโทรศัพท์และทางอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ เราก็กดส่งทั้งสองช่องทางและนำรหัสมากรอกได้เลยครับ ทั้งทางโทรศัพท์และทางอีเมล เมื่อกรอกรหัสแล้วระบบก็จะขึ้นว่ากำลังรอการอนุมัติ เมื่อเราย้อนกลับมาก็จะเห็นว่าเหรียญถูกหักออกไปแล้วนะครับ แสดงว่าระบบกำลังดำเนินการ เราก็มาเช็คที่หน้ากระเป๋า Metamask ว่ามีเงินเพิ่มเข้าหรือยัง ดึงหน้าลงแบบนี้นะครับเพื่อ refresh ยอดเหรียญ โอเคครับ ยอดเหรียญเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการซื้อเหรียญและโอนถอนเหรียญเข้ามายัง Metamask ก็มีเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยจากการลงทุนในตลาดคริปโตทุกคนนะครับ สวัสดีครับ